One, two, three, come on!
สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับพรุ่งนี้ช่วยประชาสัมพันธ์กันนะครับ ให้ลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่มผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ เริ่มพรุ่งนี้นะครับ1พฤษภาคม 2564 นะครับสำหรับพี่น้องบางคนก็จะบอกว่าก็เคย ลงทะเบียนแล้วจากการสำรวจไปแล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วนะครับหรือบางท่านก็ลงทะเบียนกับอสมที่เราสำรวจกันนะครับอันนั้นก็ถือว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับหมอชาติมีคำแนะนำให้ลงทะเบียนด้วยตนเองจาก แอปพลิเคชัน LINE Official นะครับ โดยมีคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ให้พี่น้องอสสอสมนะครับได้รับชมแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อไปยัง พี่น้องประชาชนในละแวกที่เรารับผิดชอบหรือว่า พี่น้องที่เรายังเข้าไม่ถึงสามารถประชาสัมพันธ์และก็ส่งคลิปนี้ไปให้พี่น้องเราลงทะเบียนนะครับโดยชมคลิปและก็ทำตามตัวอย่างเลยนะครับเริ่มพรุ่งนี้นะครับ1พฤษภาคม 2564 ครับใน2กลุ่มนะครับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและก็กลุ่มผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ แล้วก็จะได้รับการฉีดวัคซีนประมาณเดือนมิถุนายนนะครับน่าจะประมาณวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ครับ ส่วนประชาชนทั่วไปนะครับ 18 ถึง 59 ปีอันนี้พี่น้องอสสอสมก็สำรวจแล้วนะครับหรือหากว่ามีคนตกหล่นหรือว่าจะลงบันทึกเองใน LINE Official นะครับก็ ลงบันทึกได้ใน LINE Official หมอพร้อมนะครับ LINE Official หมอพร้อมสามารถที่จะ เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็ ลง ทะเบียนได้เลยนะครับแล้วเมื่อถึงวันนัดนะครับทาง LINE Official ก็จะแจ้งในรายการนัดนะครับโดยทำตามคลิปนะครับที่ หมอชาตินำมาฝากนะครับเชิญชมได้เลยนะครับ
วันนี้เรามาเรียนรู้ 12 ฟังก์ชัน การใช้ Line Official Account หมอพร้อม เพียงคุณเพิ่มเพื่อน ลงทะเบียน กดยอมรับข้อกำหนด กดยินยอมให้แจ้งเตือนและกดรับทราบ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ กดบันทึก หากไม่มีข้อมูลในระบบ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวและกดบันทึก หน้าจอจะยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ ถ้าต้องการลงทะเบียนแทนบุคคลอื่น เลือกเพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์เช่นกัน จากนั้นมาตรวจสอบและยืนยันสิทธิการรับวัคซีน โดยเข้าไปที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อตรวจสอบรายชื่อ กดลงทะเบียนขอรับวัคซีน แล้วจะได้รับข้อความแจ้งยืนยัน ขั้นตอนการจองคิวฉีดวัคซีน กดเมนูจองฉีดวัคซีนโควิด -19 เลือกจอง กดรับสิทธิ์ ทำแบบคัดกรองและกดบันทึก หน้าจอจะแสดงการบันทึกข้อมูลคัดกรองเบื้องต้นเรียบร้อย แล้วกดยินยอม เลือกโรงพยาบาล เลือกวันเวลา กดยืนยัน คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายเข้ารับวัคซีน กรณีเปลี่ยนคิวจองฉีดวัคซีน เลือกเมนูการจองวัคซีน ทำการเปลี่ยนการจอง ระบุวันเวลาใหม่ คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายใหม่ ก่อนถึงนัดหมายฉีดวัคซีน 1 วัน จะได้รับข้อความแจ้งเตือนรับวัคซีนเข็มที่ 1 โดยหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว จะได้รับข้อความยืนยัน และใบแจ้งอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ ภายใน 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน และจะได้รับข้อความแจ้งเตือนให้รับวัคซีนเข็มที่ 2 เมื่อได้รับวัคซีน 2 เข็มแล้ว จะได้รับข้อความยืนยันจากหมอพร้อม พร้อมทั้งจะได้รับใบรับรองการฉีดวัคซีน โดยสามารถสแกน QR Code เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง และทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ หลังรับวัคซีนเข็มที่ 2 เช่นกัน หมอพร้อม พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณด้วยความห่วงใย เพื่อคนไทยปลอดโควิด
พี่น้องอสสอสมที่เคารพครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ